ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับพี่ไฮชิมาเกมเมอร์กันอีกเช่นเคย วันนี้พี่ไฮชิมาจะมาทำคลิป เอ่อแต่งตัวไฮไลท์แต่งตัวไฮไลท์เลยนะคุณดูแต่งตัวไฮไลท์ลง เอ่อลง rank สี่สี่นั่นเอง rank Grand แต้มหนึ่งร้อยสิบเอ็ดดาวคนดูมาดูกันว่าแต่งตัวไฮไลท์จะยิงได้กี่ kill นะคนดู
I trained myself for this
โอเคคนดูตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมแล้วนะคนดู
True class is
นี่เลยแต่งตัวไฮไลท์เป็นนี่เลยนะทุกคนเป็นแบบที่ไฮไลท์เขาชอบแต่งกันนะคนดูแบบพวกหมวกเอฟพวกผ้าปิดปากพวกเสื้อแรงนะคนดูนะ สไตล์นี้เลยนะคนดูมาดูว่าสไตล์นี้สไตล์การแต่งตัวของพี่อาชิมะจะตึงหรือเปล่าคนดูมาดูกันว่าสเต็ปจะตึงเหมือนชุดหรือเปล่านะคนดู โอ้พี่อาชิมะเกียร์ด่านเนี้ยมันแบบมันโดดสูงอ่ะมันยิงยากคนดู แต่หลายคนก็อาจจะชอบนะแต่ว่าพี่อาชิมะไม่ค่อยชอบด่านนี้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราไปทางเพื่อนแล้วกันนะเฮ้ยมีตัวนี้ใช่ไหม โอเคเพื่อนหนีก่อน โอ้ยโดดด้านข้างด้วยโอ้ ครบเลย
ของหน่อย
มันบุกมาแล้วบุกมาแล้วบุกมาแล้ว มันมีนะน่ะใช่ไหม ฝั่งตรงข้ามอ่ะทุกคน เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วนี่หว่า โอ้ยเป้าดิดจัดเลย โอเค เดี๋ยวตามก่อน ชุบได้ป่าวะ ผมจะชุบเพื่อนก่อนนะ ไม่ชุบได้อยู่คนหนึ่ง
ขอบคุณนะ
อีกคนหนึ่งอะชุบทันปะ อยู่ไหนเอาอยู่นี่ ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนโอเค
ขอบคุณนะ
มีเพื่อนต้องชุบเพื่อนอีกก่อน โอเคตอนนี้พี่อาชิมาได้มาหนึ่งคิวนะคนดู
Look at me go. I'm not the old me no more.
เดี๋ยวตอนนี้พี่อา ชิมาซื้อเป็น เอ็ม พี ไฟว์ แล้วกันนะ เป็น เอ็ม พี ไฟว์ เลยคน ไปแต่งตัวไฮไลท์พี่ก็แบบได้มาแล้วหนึ่งคิวนะคนดู ตอนนี้พี่อาชิมาก็อยู่ที่แบบว่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดดาวแล้วนะคนดู ไปแต่งตัวไฮไลท์เล่นชิวๆคนดู อุ้ยอย่าอีกฝ่ายก็มีแล้วนะ แล้วเพื่อนระบุกเลยไงคือแล้วเพื่อนระบุกเลยไงใช่ไหม
First blood.
เพื่อนเพื่อนบุกเออเพื่อนบุกเว้ย อุ้ยอุ้ยเพื่อนหลังเข้าอ่ะ เราต้องช่วยเพื่อนหน่อยต้องช่วยเพื่อนหน่อยตรงนี้ ไอ้โอ้โหพลาด
Double kill.
เรียบร้อย เรียบร้อยตึงล้มดังตึงอ่ะคนดู
ขอบคุณนะ
โอ้เปิดมาเรียบร้อยเลย
Look at me go. I'm not the old me no more.
นี่เดี๋ยวพี่จะมาเล่นเอคีแล้วกัน พี่ชิมาถนัดเอคีสุดแล้วนะคนดู เอ เอ เค พาสซิ่ง เอ เค พาสซิ่งเลยคนดูพาลำพาตึงนะ ไปเซตสกิลพาลำพาตึง อ่าเกือบล่วง เฮ้ยเพื่อนได้แล้วเหรอ
First blood.
เพื่อนไม่ได้คิวง่ายจังอะ คือเราแบบยังไม่มีเลยนะคนดู อุ้ยเพื่อนมีอีกนั่นน่ะใช่ไหม อู้เพื่อนมันแบบได้คิวง่ายจังเลย อ่าฮ่าเรียบร้อย เรียบร้อยลงหนึ่ง เดี๋ยวยิงก่อน เรียบร้อยลงสอง อ้าวเพื่อนตาย ไม่เป็นไร ช่วยเพื่อนไม่ทัน
Look at me go. I'm not the old me no more.
โอเคตอนนี้เราก็ได้มาสามคิวนะคนดู ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่นะไม่เพียชิมาไม่ได้แย่นะตอนนี้ โอ้โหเพื่อนเราก็ตึงเกิน เพื่อนเราตึงมากเลยนะคนดูตึงเกินนะ ตานี้เพื่อนน่าก็บุกโถมมั้ง ไม่น่าโดนพิงมั้งคนดูนะน่าจะไม่โดนพิงนะ เราก็ไม่น่าโดนพิงนะคนดู เออเห็นไหมนะเพื่อนก็ยิงไปอีกแล้วเรียกอ้าว อ้าฮ่าต้องช่วยแล้วจังหวะนี้ มาแล้วเพื่อนมาแล้ว แล้วเพื่อนตายแล้วอ่ะคนดู เออ เพื่อนผมตายไปแล้วทุกคน โอ้ยเข้ามาในบ้านมา หนีก่อนเพื่อน หนีมาก่อน อุ้ย มันยิงเลยคนดู อือหือไม่นึกว่าจะย้อนสอนขนาดนี้ กูโคโน่
Double
โคโน่เต็มเต็ม โอ้โหโอ้
Double kill.
โอ้โห นี่โดนพีกกันเนี่ย เอาว่ะ เฮ้ยตอนนี้โดนพีกได้นะเนี่ย
Look at me go. I'm not the old me no more.
เดี๋ยวซื้อเป็น เอ วี ดี แล้วกันนะคนดู
ของอยู่นี่
ไปซื้อของ
ขอของหน่อย
มันปืนชาร์จอยู่ไหนอะมันจะมีปืนชาร์จอยู่เนี่ยเดี๋ยว
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
เนี่ย เอ วี ดี ก็ต้องคงพอแล้วทุกคน ยิงไม่ได้ทุกคนด้วย โอ้ติดโคโน่เพื่อนอะ
First blood.
โอ้โหติดโคโน่ เฮ้ย โอ้ติดโคโน่เพื่อนอ่ะ โอ้โหเพื่อนโอ้โหโน่ติดโคโน่สองคนคนดูเยี่ยมเลย
Look at me go.
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวพี่จะมาเปลี่ยนปืนเล่นเป็น เอ็ม พี สี่ ศูนย์บ้าง ลองเล่นเป็น เอ็ม พี สี่ ศูนย์นะคนดู โอเค ลองเล่นเป็น เอ็ม พี สี่ ศูนย์บ้างแล้วกันเผื่อจะรุ่ง ไป เฮ้ย ทำไปเล่นพูดไปพูดมานี่จะโดนพลิกได้เหมือนกันเนี่ย ต้องรีบจบก่อนไม่งั้นคนดูไม่งั้นมันพลิกมางานเข้านะเนี่ย โอเคเอาอีกแล้ว อีกแล้ว เพื่อนกูโดนอีกแล้ว <laughs> เบอร์สามนี่คือโดนบ่อยมาก เข้าหัวแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ ล่วง โอ้โห ระบงระเบิดมาคงมาครบเลยคนดู ใจเย็นเพื่อนขอปัญญาก่อนมาเนี่ยปัญญาก่อนโอเคโอเค
Double kill.
โอเคเหลือคนเดียวแล้วคนดู เหลือตัวเดียวแล้วคนดูอุ้ยโอ้โห ดักตรงนี้เอง เหลือตัวเดียวเพื่อนเอามาได้นะเพื่อนนะ เรียบร้อย ก็เอาเป็นว่าเพียงเท่านี้แล้วกันนะคนดูสำหรับคลิปนี้ที่แต่งตัวเป็นสายไฮไลท์ลง rank แต้มเออหนึ่งร้อยสิบสองดาวเองนะคนดูใน rank Grand นั่นเองก็ พี่ฮาชิมะได้มาสี่ kill นะคนดูก็ไม่ได้แย่นะคนดูก็เล่นได้นะคนดูไม่ได้แย่เลยนะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพี่ไฮชิมะเกมเมอร์ด้วยนะคนดูพี่ไฮชิมะเกมเมอร์จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปคนดูก็คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันคนดูเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับคนดู